มาดูแปลงปลูกกันนะครับ แปลงปลูกแปลงนี้เราใช้ระบบสายน้ำหยด แถวคู่นะครับ เว้นทางเดินไว้ที่หนึ่งเมตร ยี่สิบ เราเดินไปดูวิธีการปลูกกันนะครับ สายพันธุ์ที่ใช้ในการปลูกวันนี้เป็นสายพันธุ์ดาวเพชรเศรษฐีรหัสหกหกเก้าห้าครับ รหัสนี้เป็นดาวที่มีขนาดดอกใหญ่ และกลีบดอกหนา มีความกลมและจำนวนดอกที่ดกครับ การปลูกเราจะใช้ไม้ปักลงไปที่ดินก่อนนะครับ ซึ่งเป็นการทำหลุม เพื่อที่จะหย่อนต้นกล้าลงไปได้ ให้สะดวกขึ้น ระยะปลูกที่เหมาะสมดูแลง่าย ต้องมีขนาดที่ สี่สิบ เซนติเมตรต่อหนึ่งต้นครับ การให้น้ำในฤดูร้อนและฤดูหนาว เราควรให้น้ำเช้าและบ่ายครับ ไม่ควรให้น้ำเวลาเย็น ยามที่ไม่มีแสงแดดครับ ส่วนในฤดูฝน เราควรดูความชื้นเป็นหลักครับ ให้น้ำตามความเหมาะสมครับ ส่วนการให้ปุ๋ย หนึ่งถึงสามสิบ วันแรกในแปลง เราควรให้ปุ๋ยไนโตรเจนสูง หลัง สามสิบ วันไปแล้ว เราควรให้ตัวท้ายสูงครับ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ